Compile ไม่ผ่านแบบไม่มีสาเหตุได้ นะฮะบางทีเราเขียนโค้ดถูกหมดเลยแม่ง compile ไม่ผ่าน นะฮะเพราะมีภาษาไทยอยู่ บางทีเราไปใส่ double quote สวัสดีอยู่ในภาษา Java เงี้ย compile ไม่ผ่านเขียนโค้ดถูกหมด ตัว Android Studio Android Development เนี่ยเขาแนะนำให้เราใส่ string ทุกอย่างไว้ในไฟล์ string นะฮะไฟล์ชื่อ string ข้อดีของการใส่ในไฟล์ string นอกจากการที่เป็น Object Oriented คือสมมติว่าหัวหน้าบอกว่าเปลี่ยนคำว่า หน้าแรกเป็นคำว่า home สิ นะฮะ มันเปลี่ยนที่เดียวสมมติว่าเราใช้หลายที่มันก็เปลี่ยนที่เดียว นอกจากเรื่องนี้ยังไม่พอ เราตอนบ่ายนี้มันจะมีด้วย จริงๆอยากให้ทันเช้านี้นะฮะไม่รู้ทันหรือเปล่า อยากเวลาเราจะทำแอปที่มัน support หลายภาษาเนี่ย เราสร้างอย่างนี้ได้ฮะ สมมติว่าไฟล์แรกเนี่ยไฟล์ string เนี่ยที่เราทำอยู่เนี่ย app name คือจิรวัตรใช่ไหมฮะ เราไปอันนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะฮะ แต่ว่าเราไปสร้างอีกไฟล์หนึ่งที่รองรับภาษาไทยโครงสร้างเหมือนกันเลยทุกอย่าง ชื่อตัวแปรต้องเหมือนกันด้วย app name เหมือนกัน แต่เราทำตรงนี้ว่าจิรวัตรได้ อีกไฟล์นึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะสร้างอันนี้แหละนะฮะ แล้วเวลาที่เครื่องของลูกค้าเราเอาไปลง ถ้าเครื่องลูกค้าเราเซตเครื่องเขาเป็นภาษาไทย เขาจะเห็นคำว่าจิรวัตรอัตโนมัติ เขาจะไม่เห็นคำว่า J I R A โอเคไหมฮะ เดี๋ยวจะทำอันนี้ด้วยนะฮะ นี่คือที่เก็บ string แล้วแน่นอนถ้าผมจะเรียก string ในไฟล์ Java ผมก็จะต้องเรียกว่า R R คือ resource จุด สิ่งที่อยู่ในโฟลเดอร์ value ทั้งหมดเราจะไม่ dot value นะครับ เราจะ dot ชื่อไฟล์เลยทีเดียวนะฮะ ใน value ทั้งหมดจำไว้ด้วยนะฮะ dot string dot app name คำถามที่ผมจะถามพี่โอนะฮะสักนิดหนึ่ง r จุด string จุด app name return ค่าอะไรฮะตรงนี้ return เป็นประเภทอะไรฮะตัวแปร
ไม่แน่ใจ
ลองเดาฮะ
เป็น
เป็น string ผิดครับผม พี่อาร์มครับ r จุด string จุด app name return เป็นอะไร type ฮะ
เดินไปยิงครับ
int ถูกต้องครับจำไว้นะฮะ อะไรที่มาจาก r จุดเนี่ย มันเอาไป generate เป็น ไอ ดี แล้วมัน map ไปแล้ว เราไม่ต้องสนใจหรอกฮะ แต่ตอน display มัน display ถูกเอง โอเคไหมฮะ เอาแล้วนะฮะ string ผ่านไปแล้วนะฮะ ทุกคนจะเก็บ string จะเขียน string อะไรมาเขียนในนี้ให้หมดนะฮะ สร้างตัวแปรเก็บไว้นะฮะ ใช้ใน layout ใช้ใน Java ก็ได้ได้หมด ไฟล์สุดท้ายครับ สไตล์ ห้องนี้ใครเคยพัฒนาเว็บมาบ้างครับยกมือหน่อยฮะ พี่อาร์มเคยไหมฮะเขียนเว็บ เคยนะฮะ พี่โอเคยพี่จีอาจจะยังไม่เคยพี่หนึ่งเคย มันมีไฟล์ประเภทหนึ่ง ชื่อว่า ซี เอส เอส เคยได้ยินไหมฮะ ซี เอส เอส นะ Cascade Style Sheet นะ Cascade คือทำมาเป็นลำดับมาเป็นแม่น้ำนะฮะสามแม่ลูกเปียกอะไรประมาณนี้ฮะ ในนี้มีสไตล์เหมือนกันคือรวมชุดคำสั่งในการที่เราจะเปลี่ยนแปลงต่างค่าต่างๆค่าความกว้างเท่านี้สีเท่านี้ความหนาเท่านี้ ทำเป็นชุด style sheet เป็นคลาสก็ได้ แล้วเราก็เรียกคลาสแล้วมันก็เปลี่ยนทั้งหมดเลย ทำให้มันมีทำให้เวลาเราเขียนโค้ดใน layout เนี่ย ในหน้าเนี้ย ถ้ามันมีเหมือนกันสิบชิ้นอยู่ในหน้าเนี้ย โค้ดจะเหลือแค่สองบรรทัดแต่ละชิ้นชิ้นละสองบรรทัดสองบรรทัดสองบรรทัดจากถ้าเดิม หนึ่งชุดมีสิบบรรทัดสิบชิ้นมีร้อยบรรทัด โอเคไหมฮะและเวลาเปลี่ยนก็แน่นอนถ้าเปลี่ยนหนึ่งอย่างเปลี่ยนร้อยอันเลยเอ้ยเปลี่ยนทั้งสิบอันเลย นะฮะแต่ถ้าทำแบบนี้เปลี่ยนที่เดียวเหมือนกันเปลี่ยนหมดเลยโอเคไหมฮะแล้วมาดูหน่อยที่ว่าเบื้องต้นเนี่ย สไตล์ที่เขาให้เรามามีอะไรมีอันเดียว app app name ทุกคนมี app name ไหมฮะ app theme sorry ครับเป็น app theme นะฮะ app theme ในนี้มันจะกำหนดสามค่ามันมีเปิดเรื่องของมันนะฮะมันไปดึงคุณสมบัติ Dark Action Bar มาของธีมของมันชื่อธีมนะฮะ ในนี้มีสามค่า ที่เป็นค่าหลักของ Android App นะที่ที่คุณจะขาดไม่ได้นะฮะอันแรกคือ Color Primary คือสีหลักของแอปนะฮะ สีหลักของแอปคือตรงไหน ดูแอปผมก็แล้วกัน สีหลักของแอป คือสีเนี้ย อะไรที่เป็นหลักหลักสีฟ้าผมผมตั้งให้สีฟ้าเป็นสีหลักนะฮะ ถัดมาตัวแปรที่สอง color primary dark เห็นไหมฮะ dark แปลว่ามืดกว่า color primary dark ของ Android คือไอ้บนเนี้ย เห็นไหมฮะสีมันจะเข้มกว่านี่คือ color primary dark นะฮะ color accent สีที่โดดเด่นที่สุดนะฮะ color accent คือสีที่มันโดดเด่นออกมา ถ้าในแอป ผมจองตัวอย่างแอปก่อน ผมว่าแอป Gmail ก็ได้ Color เอ่อ Accent คือสีไอ้ปุ่มเนี่ย สิ่งที่ต้องการความเด่น Android มันจะมีชุดที่มันบอกอยู่แล้วว่าอันไหนเด่นอันไหนไม่เด่น อัตโนมัตินะให้เรากำหนดสีเราได้ตรงนี้โอเคไหมฮะ ทุกคนรู้โครงสร้างหมดแล้วนะฮะ พร้อมจะเขียนโค้ดกันหรือยังครับ เอาละฮะเรื่องแรกนะฮะ ของการที่จะจบวันนี้เราผมจะไฮไลท์ไว้แล้วกันนะฮะว่าเราเราดูอะไรไปแล้วบ้างนะฮะ ขอ refresh สักครั้ง อันนี้เรา setup ผ่านไปแล้วนะครับ เอาเป็นตัวเขียวแล้วกัน นะฮะ Android Emulator ยังไม่ได้ setup อ่ะถัดไปสร้าง Emulator แล้วกันนะ แต่จริงๆเรารู้จัก เอ็กซ์ เอ็ม แอล ไปบางส่วน สไตล์ไปบางส่วน โอเค ตอนนี้ สิบเอ็ด ยี่สิบหก นะฮะ เราจะสอนทุกคนสร้าง Emulator ก่อน ก่อนที่จะเริ่มเขียนโค้ดนะฮะ ในหน้าจอ Android Studio นะครับ ให้ทุกคนหารูปมือถือ แล้วก็มีหัว Android อยู่เล็กๆนะฮะ มันชื่อว่า เอ วี ดี Manager นะ เอ วี ดี Manager นะฮะ เมื่อกี้เรารู้จัก Android Studio เรารู้จักโครงสร้าง เรารู้จักการโหลด เอส ดี เค Manager อันนี้ เอ วี ดี Manager นะฮะ เอ วี ดี Manager เห็นใครเห็นแล้วกดเลยฮะ Virtual Device Android Virtual Device คือการสร้าง Emulator นะฮะ Virtual Device นะฮะ ทุกคนได้หน้าจอนี้ไหมฮะ แต่ว่าไม่มีไม่มีไม่มี list ตรงนี้แน่ๆ แต่มีหน้าจอแบบนี้ใช่ไหมฮะ โอเค เราจะมาสร้าง Emulator กันครับ วิธีสร้างคือมันจะมีปุ่ม Create Virtual Emulator อยู่ด้านซ้ายล่าง เจอไหมฮะ เลือกไหมฮะ ทุกคนจะต้องเจอ Android Emulator แบบนี้นะฮะ คราวนี้มันมี Android ให้เลือกในการที่เราจะสร้างเนี่ยหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อมากนะฮะ ให้มั่นใจอันดับแรกว่าซ้ายมือสุดของทุกคนเป็น phone โอเค นะฮะ ช่องกลางนะฮะ เป็นรุ่นต่างๆ Android ที่เราเลือกมาพัฒนาได้ ผมแนะนำให้เอาอันที่มี Google Play ในของผมมันจะมี ห้า เอ็กซ์ กับ ห้า ของทุกท่านมี ห้า เอ็กซ์ กับ ห้า ไหมฮะ มี Google Play ไหมฮะ สัญลักษณ์ Google Play เป็นสามเหลี่ยมฮะ
อ่า
มีไหมฮะ
เป็น
เป็นกระเป๋า
กระเป๋า
อ่า เป็นกระเป๋า โอเค เป็นกระเป๋าใน Windows โอเค ห้า เอ็กซ์ นะฮะ ถ้าใครเลือก ห้า เอ็กซ์ เสร็จแล้วให้กด next ไปฮะ ให้กด next ไปนะฮะ ท่านจะเจอในสิ่งที่ Android System Image ที่ Android recommend มา ว่าจะให้ทุกท่านใช้อะไรบ้างนะฮะ ซึ่งถ้าถ้าเรายังไม่มี มันจะมีลิงก์เขียนว่าดาวน์โหลดอยู่ นะฮะ วันนี้เราพัฒนาด้วยเวอร์ชัน Android Nougat ยี่สิบเท่าไหร่ฮะ ห้า นะ ยี่สิบห้า เชิญท่านขอดูหน่อยฮะ แท็บแรกนะฮะ มี ยี่สิบห้าไหมฮะทุกคนฮะ
ครับ โอ้ยี่สิบสี่
ยี่สิบหกกับยี่สิบสี่ไม่มียี่สิบห้า
ยี่หกยี่สี่
จริงๆใช้ ยี่สิบหก คำถามว่าใช้ ยี่สิบหก ได้ไหม คำตอบก็คือได้ ไม่เป็นไร ใช้ ยี่สิบสี่ ได้ไหม ได้ ไม่เป็นไร แต่ถ้าอยากจะให้มัน smooth จริงๆ ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นตอนที่เรา dev นะฮะ ผมแนะนำที่ ยี่สิบห้า
แต่แอร์ยี่ห้าได้อยู่
นะฮะยี่สิบห้า โอเคไหมฮะ ยี่สิบห้า ช่องกลางนะฮะ เอ็กซ์ แปดสิบหก Images จะมี ยี่สิบห้า อยู่ เห็นไหมฮะ และที่สำคัญคือเราโหลดมาเรียบร้อยแล้ว เราไม่ต้องมีปุ่มดาวน์โหลดอีกต่อไปแล้ว เห็นไหมฮะ เห็นใช่ไหมฮะยี่ห้าไม่ต้องไม่มีปุ่มดาวน์โหลดนะฮะ ใครถึงตรงนั้นแล้วกด next ฮะ จริงๆเราเลือกรุ่นไหนมาทดสอบก็ได้ตลอดเวลานะ จะสร้างกี่กี่อันก็ได้ virtual device นะฮะ ซ้ายมือคือสิ่งที่มัน config ให้เราอย่าง default นะฮะ จะบอกว่าจอเป็นแนวตั้งแนวนอนนะฮะ ขอดูหน่อยนะฮะ จะใช้กล้องหรือเปล่านะฮะ ลองเลื่อน scroll มาดูฮะ เลื่อนไม่ได้นะฮะ อ๋อต้องโชว์นี่ advanced advanced นะฮะ จะบอกรายละเอียดต่างๆนะ จะจองแรมในเครื่องเท่าไหร่นะฮะ ใช้กล้องหน้ากล้องหลังเป็นยังไงนะฮะ มีเว็บคงเว็บแคมนะฮะ อ่า แล้วก็ทุกคนกด Advanced ไปเรื่อยๆ แล้ว scroll มาถึงล่างสุดนะฮะ สิ่งสำคัญหนึ่งที่คุณจะต้องติ๊กนะฮะ ก็คือว่า enable keyboard input นะฮะ ติ๊กอยู่หรือเปล่าฮะ ติ๊กไว้นะฮะ เพราะว่าเวลาที่เราทำงานเนี่ย เราจะใช้คีย์บอร์ดที่เป็นเวอร์คีย์บอร์ดแบบ physical บนเครื่องเราได้ด้วยนะฮะ ติ๊กไว้ฮะ เอาแค่นั้นฮะ เรากด finish ได้เลย เอ๊กด finish ได้เลย ติ๊กอย่าลืมติ๊กนะฮะ ไอตัวคีย์บอร์ดนะฮะ ใครติ๊กแล้วก็ finish เลย รอแป๊บหนึ่งมาแล้วนะฮะ ทุกท่านมาแล้วใช่ไหมฮะ ไม่มีใครไม่มานะฮะ ในบรรทัดที่ทุกท่านมีเนี่ยจะคล้ายผมแล้วตอนนี้นะ จะเปิดให้ดูว่ามันเรามีความคล้ายกันแล้ว เป็นแบบนี้ Action ที่เป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็เหมือนเครื่องหมาย play ฮะ กดเลยฮะ มันจะเป็นการ start emulator ขึ้นมา ในจังหวะที่หนึ่งที่เปิด start emulator อาจจะใช้เวลา หนึ่ง นาที ในการที่จะ start มันขึ้นมา